ครับหลวงตานะครับผม
เออ เออ
ก็เคย ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ที่ได้มีโอกาสมากราบหลวงตาเพราะว่าครั้งแรกน่าจะประมาณสิบเจ็ดปีก่อนที่ศาลรัชดานะฮะก็ไปพบหลวงตาแล้วก็
โอ้
ครั้งที่สามก็
นานว่าแต่หลวงตาผู้ปรึกษาวะ
ครับใช่ครับ
โอ้
ครับผมก็ได้มีโอกาสไป สนทนาธรรมกับหลวงตาที่ที่ออฟฟิศหลวงตาแล้วก็ ครั้งที่สามก็ก็สองครั้งแรกก็สิบเจ็ดปีก่อนครั้งที่สามก็มาพร้อมภรรยาเมื่อ ห้าครั้งนี้ก็ครั้งที่สี่
เออแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะฮะก็คือก็คือก็รู้ว่า
เออเออ เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจไหมที่ที่เมื่อกี้อธิบายให้ภรรยาเรา
ก็ก็ก็ ครับครับใช่เพราะว่าผมก็ คืออย่าง
ยังเอาตัวตนไปดิ้นรนค้นหาเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
เราเอาตัวตนไปดิ้นรนค้นหามันไม่ได้สิ้นยึดเป็นตัวเป็นตนแต่กลับเอาตัวตนไปดิ้นรนค้นหาพระนิพพาน
ครับ ใช่
นิพพานคือสิ้นยึดเนี่ยไอ้ผู้ดิ้นรนค้นหาว่าเป็นตัวเราแต่เรากลับเอาตัวเราไปหาพระนิพพานมันกลับด้านตรงเนี้ย
ใช่ครับเพราะว่าอย่างเมื่อเมื่อเมื่อ เนื่องจากไม่ได้มาหาหลวงตานานก็เมื่อคืนก็ เหมือนอ่านหนังสือก่อนสอบก็คือเปิดเปิดคลิปฟังกันแล้วก็ก็ก็รู้ว่าโอเคก็ คืออยากมีความอยากเห็นจิตเป็นพยับแดดแบบที่หลวงตาบอกก็แค่นั้นก็รู้ว่า
มันมันเอาตัวเราไปเห็น
มี อ่าอยากอยากเห็นอยากเห็นหน้า
อยากเห็นจิตเป็นพยับแดดแต่มาความจริงอะที่ถูกต้องคือมันต้องเห็นและรู้เท่าทันว่าไอ้ตัวเราที่อยากเห็นจิตเป็นพยับแดดไอ้ตัวนั้นนะคือไอ้ไอ้อันนั้นนะคือกิริยาอาการที่เกิดดับ
ครับ ครับนั่นแหละ
ถ้าเห็นอันเนี้ยแล้วก็ปล่อยวางอันเนี้ย
ครับ
มันก็จะสิ้นพ้นทุกข์
ครับ ก็ติดประมาณแค่นี้ก็คิดว่าโอ้ถ้าได้เห็นจิตเป็นพยับแดดแล้วคงประมาณสุดยอดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ก็ก็ประมาณนี้แหละครับก็ครับ
มันจะไม่เห็นตัวเองผู้ไปอยากเห็นนะพี่
อ่าครับใช่ครับก็ก็ ก็พอพอจะเข้าใจที่หลวงตา
เออเออก็เหมือนกันเนี่ยนะ
ครับเหมือนกัน
คล้ายๆกัน ไอ้ หมอนิเวศกับหมอโอจะช่วยช่วยอธิบายให้ ให้คู่สามีภรรยานี้ชัดเจนขึ้นบ้างไหม หมอโอช่วยหน่อยอ่ะออกมาข้างนอกนี่มา
ครับ
มาช่วยสามีภรรยาอธิบายหน่อยสิ
ครับ
ถ้าดีๆเดี๋ยวจะช่วยแปลให้ฝรั่งฟังด้วย
ขอบคุณครับคราวที่แล้วก็ได้คุณหมอช่วยช่วยครับผมก็ได้
เอาเหรอเอาเอาคราวนี้ช่วยใหม่
<laughs> ปีปีกว่า
มามาติดตรงเนี้ยสี่ปีกว่าแล้วแกะใหม่แคะใหม่ดูสิแคะแคะตรงนี้เลยตรงนี้สำคัญมากเลย
ปีปีกว่าปีกว่าปี
ครับกราบขอโอกาสหลวงตาครูบาอาจารย์แล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับคือมันก็เป็นเรื่องที่ที่ก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรที่ เวลาจะทำอะไรหรือว่ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็จะติดในลักษณะแบบนี้เพราะมันเป็นมันเป็นไอ้เขาเรียกความคุ้นชินของเราในในอาสวะของเราในนิสัยของเราที่เราเป็นแบบเนี้ยเพราะเราที่เรามาเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยเพราะเป็นนิสัยแบบนี้แหละก็คือคือมันมีความเป็นตัวคือมันมีความเข้าใจผิดในเรื่องของสัจธรรมความจริงของธรรมชาติ ด้วยความเข้าใจผิดหรือความไม่รู้เนี่ยที่เราใช้ภาษาง่ายๆทำภาษาพระว่าอวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้ความจริงก็เรียกอวิชชา พอเราไม่รู้ความจริงเนี่ยสิ่งเดียวที่เราทำได้คือเอาตัวเราไปหาหรือเอาตัวไปอะไรไปทำซึ่งเป็นปกติมากของโลก เพราะเราชินชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดก็คือเอาตัวเราไปหาในสิ่งที่เราไม่รู้ถูกไหมครับมันเป็นมันเป็นปกติเลย แต่มันกลับกันตรงที่ว่าสัจธรรมความจริงอ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบนั้น จะทำความจริงปรากฏว่าสิ่งที่เราเอาตัวเราอ่ะพยายามเอาตัวเราไปหาเนี่ย ไอ้ตัวเราก็เป็นความจริงชนิดหนึ่งแต่เป็นความจริงที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็หายไป มันเป็นธรรมชาติปกติที่เกิดขึ้นมาแล้วหายไปมันไม่ได้สิ่งผิดปกติ เพียงแต่เราอ่ะกำลังเอาสิ่งสิ่งเนี้ยไปหาสิ่งที่เป็นธรรมชาติแต่จริงๆแล้วเราคือธรรมชาติชนิดหนึ่งแต่เป็นธรรมชาติชนิดสิ่งที่เรียกว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็หายไปความเป็นตัวของเรานี่แหละ แต่จริงๆมันมีธรรมชาติอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้ที่เราเมื่อกี้เราใช้คำว่าอวิชชาไม่รู้ก็คือธรรมชาติที่ไม่เคยเกิดไม่เคยดับ ที่มันไม่ใช่เรา อันนั้นมันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมันอันเนี้ยเป็นเป็นอะไรที่คนส่วนใหญ่จะไม่รู้จัก ถ้าไม่มีพระเจ้าก็จะไม่มีใครรู้จักธรรมชาติสิ่งนี้เลยคือธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ธรรมชาติที่เป็นสัจธรรมแท้อันนี้ไม่เคยเคยรู้จักอันนี้มันมีอยู่แล้วในทุกสรรพสัตว์ทุกสรรพสิ่งมีชีวิตมันมีหมดทุกดวงจิตวิญญาณมีหมด แต่ด้วยความไม่รู้ของเราเนี่ยเราเลยต้องเอาสิ่งที่เรามีอยู่ เขาเรียกว่าสิทธิเบี้ยใกล้มือเนี่ยคือตัวความเป็นตัวเราเนี่ยไปค้นหาสิ่งต่างๆที่ที่เราไม่รู้ แต่พอเรารู้เราเข้าใจแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่า พฤติกรรมของเราอ่ะที่พยายามที่จะไปค้นหาไปเสาะแสวงหาไปหาสัจธรรมอ่ะ แท้จริงมันคือพยับแดด อย่างที่คุณถามว่าคุณอยากเห็นพยับแดดความจริงตัวคุณคือพยับแดด ถ้าคุณเข้าใจว่าตัวคุณคือพยับแดดนั่นคือคุณเข้าใจแล้วว่าสัจธรรมความจริงคืออะไร พยับแดดย่อมไม่สามารถจะหาอะไรได้ เพราะธรรมชาติของพยับแดดนั่นคือเกิดขึ้นมาแล้วหายไปเกิดขึ้นมาแล้วหายไปนี่คือธรรมชาติของเขา หรือมันก็คือธรรมชาติของเรานั่นเอง ความคิดปรุงแต่งของเราร่างกายของเราจิตของเราทุกอย่างที่เรียกว่าเป็นของเราล้วนคือพยับแดด เราต้องเห็นความจริงแบบนี้นี่คือเรียกว่าเข้าสัจธรรมความจริง แต่อย่างที่บอกว่าสัจธรรมความจริงมันมีอีกชนิดหนึ่งซึ่งเราไม่เคยรู้จักนั่นคือธาตุรู้ ซึ่งเขาเขามีเขาอยู่แล้วเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะเราต้องรู้จักตัวเรา ว่าแท้จริงเราคือ พยับแดดเพราะฉะนั้น อย่าพยายามที่จะพยับแดด ไปทำอะไรเพราะทำอะไรไม่ได้ ให้เพียงแค่รู้ว่าเรานั่นแหละคือพยับแดดเมื่อไหร่ที่ตามลุกขึ้นมาแล้วอยากจะทำอะไรอยากจะค้นหาอะไรอยากทำอะไรให้รู้ว่า เราคือพยับแดด แต่ไม่ใช่หมายความว่าเราพูดอย่างนี้แล้วเราบีบตัวเราว่าเฮ้ยทำอะไรไม่ได้มันจะต้องอยู่เฉยๆไม่ใช่ การที่ตัวเราเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตมันย่อมมีพฤติกรรมมันย่อมมียังมีขันธ์ห้ามีความคิดปรุงแต่งมีร่างกาย นั่นคือพฤติกรรมที่เป็นของของปกติของที่เรียกว่าสังขาร เราเรียนรู้มันด้วยว่าความเป็นสังขารเป็นธรรมชาติของเขา มันต้องมีอยู่นะมันไม่ได้หายไปไม่ใช่ไปบีบมันไม่ให้มันมีไม่ใช่อันนั้นเรียกว่าเราเริ่มมีตัวที่สองก็ไปบีบมันอีกตัวหนึ่งซึ่งเราจะไม่เห็นอีก แต่ถ้าเราเรามีปัญญาพอเราเราเข้าใจพอเราเห็นว่าไอ้ตัวบีบตัวที่สองมันก็เหมือนไอ้ตัวแรกอ่ะก็เป็นตัวที่ถูกอุปโลกขึ้นมาเหมือนพยับแดดอีกตัวนึงแค่นั้นเองพยับแดดตัวที่สองพยายามจะไปแก้ไขพยับแดดตัวที่หนึ่ง แต่ทั้งคู่คือพยับแดดความเข้าใจแค่นี้ครับมันไม่ได้ยุ่งไม่ได้ยุ่งยากอะไร เมื่อคืนหลวงตาเนี่ยท่านเปรียบเทียบดีมากเรื่องเรื่องการเห็นลักษณะการชีวิตของคนเราเนี่ยเหมือนเปรียบเหมือนการดูหนัง ผมว่าอย่างนี้ดีมากหนังหนังที่เราสร้างที่เราไปดูเนี่ยส่วนใหญ่เราไปดูคนที่คนอื่นสร้างใช่ไหมครับอย่างไปดูหนังทีวีแล้วเราก็อินมันเข้าไปเราเชื่อว่าอันนั้นเป็นจริงเป็นจัง แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยตระหนักเลยว่าจริงๆแล้วเราสร้างหนังตัวเองให้ตัวเองดูทุกวัน เราสังขารตัวเองขึ้นมาตลอดเวลาสังขารความคิดนู่นคิดนี่แล้วก็คิดปรุงปรุงปรุงแล้วก็เชื่อมันเป็นจริงเป็นจังแล้วก็ยึดมันไปเลยแล้วก็อินเข้าไปกับมันโดยเขาเรียกว่าหลง อย่างเงี้ยเราสร้างหนังให้ตัวเองยึดทั้งวันเลยนะ มันไม่ใช่ดูคือถ้าไปดูทั้งวันแต่เราจะรู้ว่าอ๋อไอ้นี่สร้างหนังไอ้นี่คือหนังนี่คือภาพยนตร์อันนี้คือธรรมชาติของพยับแดดอันนี้เรียกว่ารู้ แต่อันนั้นเรียกว่าหลง เนี่ยครับคนส่วนใหญ่ไม่ไม่เห็นไม่พยายามเขาเรียกว่าไม่เข้าใจก็เลยไม่ได้เห็นความจริงแต่พยายามเอาตัวไอ้ละครนั้นไปหาความจริงแต่ตัวความจริงก็คือคุณน่ะคือความจริงที่เรียกว่าพยับแดด โอเคไหมแบบนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็ขอบคุณคุณหมอมากครับ
หมอว่าไงหมอว่าสิ
ก็ เมื่อกี้ขนลุกแล้วครับเดี๋ยว เผื่อดาบสองผมจะ
กราบขอโอกาสหลวงตากราบขอโอกาสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ค่ะ คือ เมื่อกี้ตรงที่พี่นิเวศพูดถึงธรรมชาติอีกธรรมชาติหนึ่งอะค่ะ แล้วพี่นิเวศก็มาอธิบายในส่วนของสังขารในขณะนั้นหนูก็ เหมือนกับนึกขึ้นมาได้ถึงคำที่เมื่อคืนหลวงตาสอนถึงว่าเหตุใดความเข้าใจเกี่ยวกับธาตุรู้หรือธรรมชาติ ธรรมชาติธาตุรู้ที่เป็นธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่เป็น เป็นสิ่งที่รองรับทุกสรรพสิ่ง แล้วก็มีอยู่ในทุกสรรพสิ่ง ความเข้าใจตรงนี้มีความสำคัญยังไงเพราะว่า ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะก็คือว่าในพระสูตรของพระพุทธองค์บอกว่าเพราะมีธรรมชาตินี้อยู่จึงสามารถจะปล่อยวางสังขารได้ แต่ที่พวกเรามาติดเป็นแผงกันนะก็คือการที่พยายามจะเอาส่วนของตัวเราพยายามจะปล่อยวางตัวเรา จะเห็นความจริงของตัวเราว่าเราคือพยับแดด แต่ในขณะที่ เรากำลังพยายามจะเห็นพยับแดดเราก็ลืมไปว่าตัวเราก็เป็นสิ่งที่เกิดดับ การกระทำพวกนี้มันก็จะวนเวียนละเอียดเข้าละเอียดเข้า เหมือน ใช้ความพยายามที่จะดูจะเข้าใจ แต่สุดท้ายมันเหมือนกลายเป็นว่า ที่หลวงตาบอกว่าเราพยายามจะเอาตัวเราไปเป็นธาตุรู้เรานึกว่าเราเท่าทันความจริงแล้ว มันคืออะไรสักอย่างคือการปล่อยวางตัวเองหรืออะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของธาตุรู้อะ มันทำให้ ในความเข้าใจขององค์คือมันกลับทำให้เรามองข้าม ความสำคัญของตัวเราที่เป็นผงธุลีในจักรวาลมากกว่า คือการปล่อยวางมันมันไม่ใช่การปล่อยวางอย่างที่เราคิด แต่มันคือการ มองข้ามความ สำคัญ ของตัวเองหรือสิ่งที่เรา ยึดถือ มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่า จะเรียกว่าปล่อยวางมันก็เหมือนเราไม่ได้ปล่อยวาง ไม่ถูก
เอาอะไรล่ะ เขาเข้าใจเองแค่ใช้ได้แล้วฟังแล้วเข้าใจไหม
ครับขอบคุณครับครับ
ฮะ
ครับก็ก็
เข้าใจไหนแล้วพูดออกมาสิ
ก็ก็ ปกติผมก็จะมี ก็เหมือนที่คุณหมออธิบายก็คือ คือคือเราก็เหมือน มันยังไงเรามันก็ เหมือนก้อนหินอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันก็คือคือถ้าถ้าไม่ไป ไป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 กูมากหรือเรามากเนี่ยมันมันมันก็ มันก็น่าจะ จะพอไปได้มันไม่รู้จะอธิบายยังไงครับคือคือ
ไอ้เราจะลองอธิบายมันจะมันจะเข้าใจเปล่าเหมือนกับว่า คือธรรมชาติอะธรรมชาติในในธรรมชาติในธรรมชาติทั้งหมดเนี่ย ในจักรวาลในในธรรมชาติของจักรวาลธรรมชาติภายในร่างกายจิตใจเราก็เหมือนกัน นี่ มันมีมันมีธรรมชาติที่ที่เกิดดับกับธรรมชาติที่ไอ้เกิดดับนี่คือธรรมชาติที่มี เหมือนเหมือนกับผ้าผืนเนี้ยเหมือนกับผ้าผืนเนี้ย มันเป็นสิ่งเกิดดับ เหมือนกับไอ้ ใน ใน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 จักรวาลเนี่ยมันมีความว่างเปล่าของของของจักรวาลใช่ไหมความว่างเปล่าของจักรวาล เป็นความว่างเหมือนกับเป็นความว่างของความว่างของธรรมชาติที่มันไม่มีขอบเขต แล้วในในความว่างจักรวาลก็มีโลกดวงดาวดวงจันทร์มีมีดวงมีมีดวงดาวดวงมี มีอุกาบาตมีทุกอย่างก็ล่องลอยอยู่ในจักรวาล นั่นคือสิ่งที่มี หลวงตาเรียกว่าสิ่งที่มีกันแล้วกันไม่ต้องเรียกว่าลูกโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์อุกาบาตเครื่องบินนกแมลงอะไรเงี้ยไม่ต้องเรียกก็คือมันรวมเลยว่าสิ่งที่มีสิ่งที่มีเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดตายเกิดดับหมด แม้แต่โลกใบนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอนาคตข้างหน้าก็สุกไฟไหม้ดับไปทั้งทั้งใบแล้วก็เกิดโลกใบใหม่อย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างเนี่ยที่มีเนี่ยมากมายมหาศาลเนี่ยมันมีอยู่ในในหนึ่งเดียวคือ ความไม่มีไอ้ความไม่มีเนี่ยคือมีมีหนึ่งเดียวคือความไม่มีก็คือไม่มีอะไร เออแต่ความมีมันมีอยู่ในความไม่มีไอ้ความไม่มีเนี่ยมันเปรียบเหมือนเปรียบเหมือนเป็นความว่างเปล่าของจักรวาล แต่ความมีทั้งหมดนะมันล่องลอยอยู่ในจักรวาลพวกเราก็อยู่บนผิวโลกโลกก็ลอยอยู่ในจักรวาล ถูกไหมเออดังนั้นในในความว่างเปล่าจักรวาลเรียกความไม่มีมันไม่มีอะไรปรากฏ แล้วก็มีอะไรปรากฏอยู่ในความว่างเปล่าของจักรวาลเต็มไปหมดเลย ในใจเราเนี่ยคือจำลองจักรวาลข้างนอกในใจเราใจเราเนี่ยใจแท้ๆคือจักรวาลหรือเปรียบเหมือนเปรียบเหมือนนะเป็นความว่างจักรวาลไม่ใช่เราไปจับความรู้สึกว่างนะคือเป็นความไม่มีอะไรปรากฏ แล้วก็มีอาการน่ะมีกิริยามีอาการมีความรู้สึกนึกคิดตึกตองปรุงแต่งมีอารมณ์มีอะไรก็ตามที่ที่ ที่เคลื่อนไหวเกิดดับเกิดดับอยู่ในความไม่มีเนี่ยอันนี้อันนี้เปรียบเหมือนว่าเป็นใจ พื้นพื้นเป็นพื้นเนี่ยเนี่ยความว่างเปล่าของของศาลาเราเนี่ยก็คือความเป็นความว่างเปล่าเปิดโล่งเป็นเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติภายนอกเพราะศาลาเราไม่ได้ปิดเอากระจกปิดกั้นแล้วติดแอร์มันก็เลยเป็นความว่างเปล่าอันเดียวกับกับภายนอกแล้วก็ ในในใจเราเมื่อในใจเป็นความเหมือนกับเป็นความว่างเปล่าของธรรมชาติแล้วมันก็มีสังขารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดตึกตองปรุงแต่งมีกิริยาอาการใดๆก็ตามเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเหมือนต่อมน้ำเหมือนพยับแดดที่ท่านบอกว่าอยากเห็นพยับแดด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในความไม่มีของใจเนี่ยมันเหมือนพยับแดดเหมือนต่อมน้ำ เหมือนฟ้าแลบเหมือนแสงหิ่งห้อยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองในความไม่มี ใจอะมันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏแล้วก็มันมีอะไรปรากฏขึ้นมาแล้วก็ดับไปหายไปเกิดขึ้นมาเองและดับหายไป ดังนั้น แต่ใจเนี่ยมันเป็นธาตุรู้มันเป็นธาตุรู้ มันรู้ออกมาจากใจที่เป็นความไม่มีอะไรปรากฏไม่มีแหล่งกำเนิดไม่มีตัวตนรูปลักษณ์มันรู้ว่าเนี่ยมันมีความมีอยู่เกิดดับอยู่ในความไม่มีเพราะไอ้ความไม่มีมันเป็นธาตุรู้มันเลยรู้ว่า มันเองเนี่ยเป็นความไม่มีแต่ก็มีทุกปัจจุบันก็ยังมีสิ่งเกิดดับอยู่ในความในมันเองคือความไม่มี ความรู้รู้ออกมาจากธาตุรู้รู้มาจากใจว่ามีความมีเกิดดับในความไม่มีและไม่มีใครไปทำอะไรกับสิ่งเกิดดับและไม่มีใครไปยึดถือ สิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ หรือเป็นความไม่มีมันก็มีแต่ธรรมชาติทุกปัจจุบันเป็นแค่นี้คือมันก็มีแต่สิ่งที่มีเกิดดับเกิดดับเหมือนต่อมน้ำเหมือนพยับแดดเหมือนแสงหิ่งห้อย เนี่ยเหมือนฟ้าแลบมันก็เกิดดับเกิดเองดับเองเกิดเองเป็นเป็นธรรมชาติที่เกิดเองดับเองเหมือนฟ้าแลบเหมือนพยับแดดเหมือนแสงหิ่งห้อยเหมือนต่อมน้ำเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองในความไม่มีเนี่ยอากาศเนี่ยเหมือนกับเป็นความไม่มีใจอะมันเป็นธาตุรู้ออกมาจากความไม่มีมันก็รู้ความจริงเนี่ยรู้ความจริงอันเนี้ยแล้วมันก็ไม่ได้ใจมันเป็นความไม่มีแต่แล้วมันก็ไม่ไปอะไรกับอาการแล้วมันก็ไม่ไปไปยึดใจด้วย มันก็ มันก็เป็นความรู้ความจริงอย่างนี้ออกมาจากใจเมื่อใจมันเป็นความไม่มีปุ๊บ มันก็เลย ไม่มีไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยไม่มีอะไรปรากฏแต่มีสิ่งปรากฏในมัน มันก็เลยมีธรรมชาติแค่นี้คือ สิ่งใดปรากฏมันก็ปล่อยมันเกิดเองดับเอง และมันก็เกิดเองดับเองในความไม่มีอะไรปรากฏในความไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏเลย แล้วทำไมรู้ไอ้ความไม่มีปรากฏเนี่ยไม่มีปรากฏแล้วรู้ได้ไงว่ามันมีอยู่จริงก็มันเป็นธาตุรู้ไงมันรู้ความจริงอันนี้ว่า ความปรากฏเนี่ยปรากฏอยู่ในมันคือปรากฏอยู่ในความไม่มี ไอ้ความไม่มีอ่ะมันรู้ไม่ใช่เอาความมีไปรู้ความไม่มีมันรู้ว่าไอ้ความมีอ่ะปรากฏอยู่ในความไม่มี แต่ถ้าเราเอาความมีไปรู้คือเราตัวเราพยายามไปรู้พยับแดดเราอยากเห็นพยับแดดเราตัวเราไปเห็นเนี่ยเรากลายเป็นความมี แล้วพยายามไปเห็นความมี กลายเป็นเอาสังขารไปไล่รู้สังขารละสังขารเอาสังขารไปไล่รู้สังขารละสังขารมันจะกลายเป็นว่ามันจะไม่ไม่ไม่ไปเป็นความมีเกิดดับในความไม่มีมันต้องรู้ออกมาจากความไม่มี แล้วเกิดดับมาจากใจที่เป็นความไม่มีแต่ถ้าเราจะเอาความมีไปหาความไม่มีมันหาไม่ได้เพราะไอ้ความมีเนี่ยมันเป็นแค่สิ่งเกิดดับเป็นเวฟเป็นคลื่นอยู่ในความว่างจักรวาลมันเล็กธุลีเดียวไอ้เวฟคลื่นในจักรวาลเราจะเอาคลื่นของเวฟคลื่นที่เป็นความมีแต่ละขณะจิตความคิดอารมณ์เนี่ย ไปมองจักรวาลเนี่ยมันมองไม่ได้หรอก จักรวาลเนี่ยมันเป็นธาตุรู้มันเลยมองมองเห็นอ่ะมันเลยมองเห็นไม่ใช่มีคนไปมองนะแต่มันรู้ออกมาจากจักรวาลว่าเนี่ยไอ้ความมีเป็นสิ่งเกิดดับแค่เป็นเศษเสี้ยวธุลีแต่ละขณะจิตเหมือนพยับแดดเหมือนเหมือนต่อมน้ำมันเกิดเองดับเองไม่มีคนไปดูมันหรอกมันรู้ออกมาจากความไม่มีไม่มีคนไปดูมัน ไม่ทราบจะเข้าใจไหมอย่างเงี้ย
ก็เข้าใจครับแต่ยังไม่เข้าถึง <laughs> แต่เขาคิดว่าเข้าใจครับ
แทบจะแทบจะเกือบทุกทุกคนก็พูดตรงนี้นะ ท่านลองลองพิจารณาให้ดีที่ เข้าใจทุกคนก็ตอบหลวงตาแบบเนี้ย เข้าใจแต่ผมเข้าไม่ถึง ความจริงอันนั้น มันกลับด้านแสดงว่าถ้าเข้าใจกลับด้านที่ถ้าเข้าใจเข้าใจกลับด้าน ผมเข้าใจมันเป็นผ้า แล้วผมอ่ะ ยังเข้าไม่ถึงความจริงจะเอาผ้าเนี่ยไปเข้าถึงความจริงของจักรวาลน่ะมันเป็นไปไม่ได้เพราะผ้าเนี่ยมันคือ เศษเสี้ยวธุลีความเป็นผมผมหรือตัวเราเนี่ยมันแค่เศษเสี้ยวธุลีเป็นคลื่นเป็นเวฟเราจะเอาคลื่นเวฟอะ ไปเข้าใจจักรวาลไม่ได้ มันต้องรู้ความจริงมาจากจักรวาล จากใจคือ ความมีเกิดดับอยู่ในใจที่เป็นความไม่มี ความจริงเกิดดับอยู่ในใจมีแต่ท่านพยายามใช้ความคิดวิเคราะห์ ทำความเข้าใจท่านเลยรู้ออกมาจากความมีไม่ใช่รู้ออกมาจากใจ ถ้ารู้ออกมาจากใจมันต้องรู้ออกมาจากความสงบจากความปรุงแต่งเพราะ มันธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏมันเป็นความมันเลยเป็นความเงียบที่สุดสงัดที่สุดสงบที่สุดว่างเปล่าที่สุด มัน ไม่มีอะไรปรุงแต่งมันเคลื่อนไหวกระดุกกระดิกไม่ได้มันต้องรู้ออกมาจากความ เงียบความสงบความว่างเปล่าความไม่มีอะไรปรากฏไม่กระเพื่อมไม่ไหวติงแต่รู้ว่ามีความไหวติงมีการกระเพื่อมเกิดดับอยู่ในมัน ท่านเลยกลับด้านท่านคือพยายามใช้ความคิดของหัวเนี่ยใช้ความคิดของสมองความมีไปไปเข้าใจธรรมชาติที่ไม่มีมันทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติ ที่ทำความเข้าใจมันเป็นแค่เศษเสี้ยวธุลี ในจักรวาล เข้าใจหรือยังว่ามันมันกลับด้านยังไง
เข้าใจว่ากลับด้านครับ
อืม มันต้องรู้ออกมาจากใจที่สงบ เนี่ยวันนั้นมิสเตอร์พรมาเนี่ยเขาเลยเรียนรู้เรื่อง มาเริ่มต้นก็เรียนรู้ pure mind ก่อนไม่ใช่เรียนรู้สังขาร ถ้าไปรู้สังขารก่อนไปเรียนรู้สังขารก่อนมันจะยุ่งวุ่นวายจะเลิกสังขาร มาเลยต้องเรียนรู้ pure mind ก่อน แล้วทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะรู้ออกมาจากใจสงบเอง แต่พอไปเรียนรู้สังขารก่อนมันจะรู้ออกมาจากสังขารตะพึดตะพือมันไม่ยอมรู้ออกมาจากใจที่สงบ pure mind ultimate truth คือใจที่สงบ peaceful mind เขาเลยเรียนรู้ peaceful mind ก่อน แล้วทุกอย่างเคลื่อนไหวเกิดดับใน peaceful mind มันก็จะง่าย แต่พอไปเรียนรู้สังขารก่อนมันจะเอาสังขารเนี่ย มาทำความเข้าใจแล้วก็ไล่รู้ไล่ละสังขารเพื่อไปเป็นใจที่สงบไม่มีทางเลยอย่างเนี้ยมันกลับด้าน แต่เรียนรู้ใจที่สงบ peaceful mind ซะก่อน และทุกอย่างปล่อยให้มันเกิดเองดับเอง ในใจที่สงบ มันก็จะง่ายกว่าเยอะ ในความเข้าใจของหลวงตานะ เข้าใจไหมยุ้ย
เอ่อคือคือเท่าที่เท่าที่ รู้สึกอะค่ะหลวงตาคือเหมือนกับว่า เอ่อโอเคตอนนี้ใจก็สงบ peaceful แต่ว่ามันมันก็มีตัวอะไรสักอย่างที่มันไปเห็นไอ้จุดเนี้ยอยู่อะค่ะ คือก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่า เราเราคือคือตัวที่ไปเห็นก็คือสังขารถูกไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ถูกต้องไม่ใช่ใจที่สงบ
อืม
เพราะรู้ได้ยังไงว่ามีผู้พยายามไปเห็นใจที่สงบ
ใช่มันก็มันก็เห็นว่า
นั้นไอ้ไอ้ความรู้อันนี้มันรู้มาจากใจที่สงบแต่ไอ้ผู้ที่เห็นใจสงบเป็นเรื่องสังขารปรุงแต่งเกิดดับ
ใช่แล้วแล้วอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบยังไงต่อค่ะ
ไม่มียังไงต่อ
ก็ก็ก็เห็นอย่างนี้
ก็มีแต่ใจสงบแต่สังขารก็เกิดดับไปใจก็
ก็เห็นก็เกิดดับก็
รู้ออกมารู้รู้ได้แค่นี้คือ
อ๋อ
รู้ออกมาจากใจที่สงบ peaceful mind เรื่อยไปเป็นอมตะ เป็นอมตะนะอืม
ค่ะค่ะ ก็ก็คือสังขารไอ้ตัวเห็นมันก็เกิดขึ้น
แล้วก็ดับเอง
แล้วก็มันก็หายดับไปอ๋อเข้าใจละค่ะ
ถูกใต้
<laughs> ตรงนี้ คือรู้ว่าจะจะจะยังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะก็ปล่อยมันไป
อาจิตยังไงต่อก็คืออะไร
เออรู้ยังก็ก็เห็นก็
สังขารหรือหรือ peaceful mind
คือเหมือนกับว่า
พอจะยังไงต่อยังไงต่อเป็นสังขารหรือ peaceful mind
เป็นสังขารค่ะค่ะ
เออใช่ใช่อย่าหลงสังขารก็จะเป็นผู้ peaceful mind เรื่อยไปก็จะรู้ออกมาจากใจที่สงบ
ค่ะค่ะ ค่ะ
กรณีเดียวเท่านั้นถ้าไม่หลงสังขารเนี่ย มันก็จะเป็นพิษรู้ออกมาจากใจที่สงบที่เป็น peaceful mind เรื่อยไป
ค่ะ ขอบพระคุณหลวงตาค่ะ